สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราก็เป็นเกม Minecraft ไปแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเรากลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับบอยเคียคุงอีกเช่นเคยนะครับว่าไงโอ้โหแต่งตัวโป๊ะเอ้ยรับไม่ได้อ้ายผู้ชายแต่งตัวโป๊ะอ้าย
ว่าไงว่า ว่าไงจ๊ะว่าใจฮะน้องสาวคนนี้พี่มีกล้ามอ่ะเออกล้ามของพี่เนี่ยเป็นมัด
ว้าย
อ๋อ
อะไรเนี่ย โอเคนะครับวันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Fish นะครับหรือว่า Lucky Block ปลากันนั่นเองถ้าไม่อยากอ่านเป็นภาษาไทยก็ Lucky Block Fish เนาะแบบ fish fish เหมือนเมื่อกี้เออไม่ใช่ละ
มันพี่เหมือนกล้ามพี่ไอ้ลูก
ไม่ใช่โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็สู้กับปลาแมนดารินนะครับซึ่งปลานี้เนี่ยเป็นปลาที่อยู่ในน้ำทะเลนะเป็นปลาขนาดเล็กนะครับรู้แค่นี้แหละ แต่แม่งเป็นปลาไม่อยู่ในน้ำเลือดมันลดเนี่ยแล้วมันเจ็บเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะมองอะไรเนี่ยฮะมองอะไรฮะมองอะไรโอ๊ย
สู้แล้วเอ้ยอย่าฆ่าน้อง
อ๋อโอเคอุ้ยอุ้ยมันกัดมันกัดแรคคูนไอ้แรคคูน
อุ้ยมันสู้มันสู้มันสู้ เนี่ยคณะคณะสู้แล้วคุณ
โอเคได้เลย เดี๋ยวเราก็มาเปิด Lucky Block ปลากันเลยดีกว่ามาสลับกล่องกันหนึ่งสองสาม
สองสาม
อุ้ยโอ้โหได้ซอมบี้
อุ้ยอู้เจ็บเจ็บเจ็บมาก
โอเคของเราปุ๊บเฮ้ยได้ปลามา The one and only Mister Fish damage ยี่สิบ เอ๊ะหนามเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองก่อน หนามมันสะท้อนไม่ใช่หรอวะ นั่นไงว่าแล้วโอ้โหมันต้องใส่แต่เราใส่ไม่ได้เนี่ยหรือเราต้องถือไว้แล้วให้คนมาตีมันก็ไม่ใช่หรอวะโอ้
ไหนไหนลองถือดิ
ทิ้งอ่ะนี่มานี่เห็นไหมสะท้อนเหรอ
ก็ไม่เจ็บสะท้อน
เฮ้ยสะท้อนจริงเฮ้ยเอ้ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอไหนเอาใหม่เอาใหม่ตีใหม่ดิ ต้องถือนี่ว่าอ๋อโอเคต้องถือเข้าใจแล้วเฮ้ย
ห้าหัวใจอย่าห้าหัวใจอย่าอะ
เพิ่งรู้นะเนี่ยโอเคมาต่อไป
เฮ้ยขอได้ป่ะนั่นแหละเมื่อกี้เมื่อกี้มึงโยนทิ้งแล้วให้กู
อะไรอ่ะ ไม่โยนทิ้งแล้วเก็บมาคืนแล้วเนี่ยเฮ้ย Lucky Fish Villager ฮะ แลกอะไรเนี่ยโอ้โหเพชรแลกความว่างเปล่าเฮ้ยซอมบี้มาตีเลยอื้อซอมบี้โดนนัดเดียวตายคิดดูเอือตาย
แต่กูได้อันเดียวอันเนี้ย damage สี่สิบ
อ๋อโอเคไอ้ โอ้โหเพชร damage สี่สิบโคตรแรง
นั่นแหละผมชนะเอ้ยแต่ถ้ากูสวนสวนมึงตอนนี้กูก็ตายดีป่ะ
เฮ้ย ยังอย่าเพิ่งรีบอะไรอ่ะชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอ้ยลองลองถือดิลองถือดิลองถือปลาดิ
อ่ะ โอ้ย
กูกูก็ไม่เจ็บด้วยว่ะ
แรง มันก็ไม่คงไม่เจ็บมากหรอกเพราะบอยตีสวนกลับมาแรงไง Flower Power อุ้ย damage สิบห้าว่ะ <laughs> แรงกว่าดาบอีก
และแรกบัตรแรกเปล่า
ไม่แลก damage สิบห้านะแลกทำไมมึง damage สี่สิบ
แรก เออเมื่อกี้ถ้ามึงตอบแรกกูก็โยนละจบละไม่แรกละ
อ้าวสงานอะไรของมึงเนี่ย
หมูหมูไม่ได้มีหมูจะไปมาเปล่า
อันนี้เป็นเกาะโอเคใส่ไว้โอ้เกาะป้องกันดีเนี่ย แต่ว่าตอนสู้เราคงไม่ถือป่า
อุ้ยกูได้ กูได้เกาะบวกห้าแม็กหิวห้าแม็กหิวไม่ห้าแม็กหิว
หาไม่อยู่แจ๊บเสียงทำไมนะฮะพุ่มชันด้วยเพชร
แล้ว ไม่ กูไม่ได้กูไม่ได้ครับกูไม่ได้
อะไร
กูคัดจมูกกูเลยไม่มีกู
อ๋อ อ๋อโอเคหุ้ยแต่ว่าก่อนนี่มันหนามสิบอะ
เชื่อกู ของกูบอกอันเนี้ย
ว้ายว้ายโอ๊ยตกใจหมดหุ้ยแต่ว่าก่อนเราหนามสิบทุกคน เนี่ยเราไม่ต้องถือปลาแล้วเนี่ยเราใส่แค่ชุดก่อนนี่ก็แบบหนามสี่สิบแล้วต่อให้เลยมาเนี่ยมาตีเลยต่อให้เลยเนี่ยต่อให้ไอ้นั่นเลยไอ้ไอ้มอนเนี่ย เห็นไหมไม่เข้าไม่เข้าฮะ เข้าไปเนี่ยไม่เข้าเลยนะนี่ตีแล้วเหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ยมันขึ้นก่อสีฟ้าไม่เคยเห็นอ่ะ
ลองตีกูดิ ขอสีฟ้าไงวะเอาไปดูดิ
เอาไม่ให้เดี๋ยวมึงขโมย
เฮ้ยมึงไม่ไว้ใจกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แน่นอนอุ้ยแต่ก่อจะแตกโอเคถอดออกก่อนเดี๋ยวแตก
อุ้ยลุงนี้ตีไม่แตกเลยด้วย
นี่ อันนี้อะไรอ่ะ power อะไรวะโอ้ยเราก็ไม่เคลียร์พิษแล้วลืม อันนี้อะไรอ่ะมันขึ้นข้อความอ๋อเป็นไข่มังกรอันนี้ขวาน
ใช่ไม่เคลียร์กูด้วย
โชคลากสิบ
อุ้ย ไฟเอฟเฟกต์ห้าร้อยที
ใช่เหรอ
เออไม่ไม่ช่วยอะไรเลยห้าร้อย
ไหน โหห้าร้อยก็บ้าแล้วหลอกลวง
มาถึงไฟเอฟเฟกต์
อ๋อไฟเอฟเฟกต์ห้าร้อย <laughs> โอ้ยไม่ตายเนี่ยอีลองเก่งนะเราเนี่ยลองได้นะอีชีวิตจริงเนี่ยฮะทีเจ็ดเนี่ยอี
เนี่ย
โอ้ย
มึงมึงก็พูดเดี๋ยวก็แบบพี่เป็นทีเจสเหรอครับ
ไม่ได้ไปจริงๆเลยครับไม่ได้ไปนะโอเค
พี่ โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยติดใยอะไร
ที ที
เรียกทำไมวะมีอะไร
มือวะ
ทำไมไฟแช็กทำไมเฮ้ยอ๋ออุ้ยอย่าลืมอย่าจุดเดี๋ยวมันระเบิดเดี๋ยวป่าไฟไหม้ไม่รู้นะเอ้ยอย่านะอีไอ้กูเห็นมึงจุดนะเดี๋ยวเปิดข้างบนก่อน
กลัววะ
โอเคหมดแล้ว เราได้อะไรมาบ้างเนี่ยได้ stick กระเด็นกลับสี่สิบมา
ยิงกูออกไปดิกูอยากไปทะเลวะ
ต่อไป อุ้ยได้เกาะเหมือนเดิมมาอีกแล้วว่ะใส่เลยไม่กลัวแล้วอยากไปไหนนะ
ฮะ อยากไปทะเล
ไม่มีทะเลอ่ะมีแต่ใจเอาไหม ไปไหม
เราก็มีเราก็มีให้ถ่วงกันนะ
ไอ้ โอ้ยติดในถ้ำ <laughs> ไม่ใช่ในถ้ำโอเคเสี่ยงโชคเอาโอ้โหมันก็ยังสู้ลากมาแล้วเสี่ยงโชคล่ะ แย่ว่ะ
เยี่ยม
มาเสี่ยงโชคปึ๊บได้อะไรอ่ะ magma block อะไรโอ้โหแล้ว
จี อะไร เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ชิปหายแล้วไฟไหม้โอ้โห ทำไมได้อะไร
อ๋อ หาละเมื่อกี้เมื่อกี้ติดบล็อก
แต่ไฟไม่หายโอ้ยผมไม่เอาชุดก่อเหล็กแล้วกัน
โชคดี เฮ้ยชุดกรอบเพชรด้วยว่ะโอเคกว่าเยอะ
เออใช่ชุดเกราะเพชรดีกว่าอันนี้เกราะม้าเพชรไม่มีม้าทิ้งไป
มันก็ต้องดีมันก็ต้องดีกว่าวะเพชรอะ
อะไรอ่ะนี่เทสตาโอเคบวกกล่องร้อยบวกเลยครับ
เฮ้ย ไอ้ฟุย
อะไร อันนี้กล่องร้อยบวกนะปึ๊บหุ้ยได้ดาบมา โอ้โห damage หกแต่มันเป็น lucky sword อะดิกาก
ที
ได้ดาบมาอีกแล้วอะไรไฟไหม้เหรอ
แล้วกูอืมไฟไหม้
ไฟไหม้เหรอฮะไฟไหม้เหรอฮะ
โอ้ย ไม่ก็ไม่ตายอะครับก็ไม่ตายอะ
กลับมากันต่อนะผมว่าแล้วไอ้ดาบเนี่ยทำเกม crash
โอ้ย
เอ้าตกใจค้างได้หัวเนี่ยไอ้พวกดาบพวก lucky พวกเนี่ยมันชอบทำเกม crash นะครับโอเคเปิดต่อเอ้า
ได้กางเกงซ้ำอ่ะ
อะไรฮะไอ้แรคคูนปึ๊บว่างเปล่า
ได้กางเกงซ้ำกูได้ชุดบวกร้อยหมดเลยเหรอ
เออกางเกงซ้ำแล้วไงอ้ายโอ้โห
มันมันได้ชุดบวกร้อยหมดเลยเหรอ
ไม่ ก็บวกแค่สี่สิบเองนะ ทำไมบวกร้อยตรงไหนวะงง
แล้วได้ฟูลเลยเหรอ
ฮะ
ได้ฟูลเลยเหรอ
ใช่เนี่ยคาคาเค้นเหรอ ชุดเกราะคาเค้นเหรอไม่แน่ใจ เฮ้ย beacon นี่ไงว่าแล้ว
ขอเน้นๆดิ
เอ้ยเน้นเน้น
damage ร้อยใช่ไหม
beacon สองร้อยกูจำได้แล้วไอ้ lucky block นี้โอ้โหเกลือ
ไอ้ที่ไอ้ที่กูเปิดได้หรือว่าตอนนั้นอ่ะ
ใช่ beacon นี่แหละ <laughs> damage เยอะเสร็จกูมึงตายแน่ อุ้ย
ผมเสกดีกว่าผมผมชอบผมมีคนชอบจับผิดผมมาแบบพี่บอยเกมหมดบ่อยอะครับพี่พี่พี่บอยเสกของเปล่าครับ
ทอง โอ้ยมันก็ไม่แน่หรอกอาจจะได้ก็ได้แต่ว่าก่อนนี่มันแค่สามสิบเองอะ
อ้าว คุยกันคนละเรื่องกูเฉยเลย
เปล่าก็บอกว่าอาจจะเปิดได้ก็ได้ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรได้อะไรช่วยช่วยอะไรอะอุ้ย
อุ้ย มึงเคยเห็น creeper ในแฟลชปะล่ะ
อุ้ยอ๋อ creeper โอ้โห วิ่งเร็วมากโอ้ยโอ้ยอย่าโอ้ยเกือบแล้วโอเคต่อไป
เอาละ
อะไรเนี่ยฟองน้ำ
ชุบ
อันนี้ไอ้นั่น portal มังกร
อุ้ย
วางเปล่าโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห lucky
ที
beacon ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเกม crash อย่านะอย่าคิดจะตีเดี๋ยวเกม crash
กูแค่ตีม็อบอาจจะแข่งกันได้เลยเราวะ
พี่ ไม่นะเฮ้ย บอย
ฮะ
กูได้ beacon power มาสองอันว่ะ damage สองร้อยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยแลกกันกูมีสี่สิบแลกกับร้อยสองร้อยคุ้ม
ไม่แลก <laughs> พี่
เอามาวะเอามาแลกกับแค่เพื่อนแลกกับเพื่อนแค่นี้ไม่ได้ใช่ไหม
แต่ ไม่ได้มันจะเพื่อนกู <laughs> อะไรอ่ะ
เราเป็นฝูเราเราเราไม่ได้เพื่อนกันแล้วเราเป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นอะไรกัน <laughs> น้ำท่วม
เราวะ เราเป็นคนไม่รู้จักกันเหรอ
ใช่
เหรอวะ
ใช่
เราแล้วความแล้วความสัมพันธ์ตอนนั้นที่เราอยู่ด้วยกันนะ
ไม่นับ
เดี๋ยวมึง
เราไม่เคยเป็นอะไรกัน
มึงไม่มึงไม่สวนหน่อยวะ
ไม่อยากสวนอะไรเนี่ยอันนี้หมวก เอ่อโอ้โหหมวกโคตรกากเลยทิ้งไป
โอ้ยกระตุก
ปึ๊บอุ้ย หมูวิ่งเร็วจัง
ดาบ damage ดาบ damage หนึ่งล้าน
อันนี้ก่อนนี้ก็โอเคนะ
ที damage หนึ่งล้าน
โอ๊ยเอ้า
อ้าวตายได้ไงวะ
ทำไมตายอ่ะเพราะอะไรอ่ะหุย
เออวะ เออวะไม่ตายเพราะอะไรวะ
สะท้อนกลับเหรอเท่าไหร่หนามหนามเท่าไหร่
ไม่ ไม่นะ ก็ไม่ได้อะไรนะกูถือดาบเล่นๆด้วยไม่บวกอะไรเลย
อุ้ยมันมันลดไปเจ็ดหัวใจเลยอ่ะอู้ แรงมากเฮ้ย โอ้ damage หนึ่งแสน ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น
กูอึ้งอยู่
อันนี้อะไรเนี่ยก่อหนังโอ้ยก่อหนังกาก
ทำไมมึงทำไมมึงตายอ่ะเมื่อกี้เรื่องมึงเต็มมะ
จะไปรู้เหรอเต็ม
ตอนตี
งงอยู่เหมือนกันเนี่ยเพราะดาบที่ถือมั้งอ่ะเดี๋ยวลองตีอีกรอบดิ
ตอน
อุ้ยก่อนี่ทำไมก่อแรงจังเลยเนี่ยดูก่อดิ
ตอนแรกมึงก็ตีกูปกตินะมึงก็ตีกูตายในรอบเดียวนะ
อุ้ย โอ้ย นั่นแหละงงอยู่เหมือนกันเกงเกงบอยมันโหดมากเลยอะ
ก็มันโหดไงตอนแรกกูก็ใส่อย่างงี้
ได้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ย emerald เยอะมากได้อะไรวะ
ตอนแรกตอนแรกกูก็ใส่อย่างงี้นะเว้ยตอนแรกแล้วมึงก็เอาหน้าตีกูทีละตายเลย
เอองงอยู่เหมือนกัน
ทำไมอยู่ๆมาเอาหน้าตีกูแล้วมึงตาย
ไม่ใช่แอบไปเปลี่ยนกางเกงแล้วไม่แอบมาแบบกวนตีเราอะเนี่ย
กูจะทำอย่างนั้นเพื่อ
โอ้โห อ่ะความคมสองร้อยไหมเนี่ย Lucky Block Enchant เนี่ย อ่ะเอาไหมเอาไหมอ่ะวางละ
คอย
ความคมสองร้อยจริงจังกันเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ย ตัวนี้มันอยู่ไหนว่าจำไม่ได้ลืม
เวอร์ชันนี้มันมี ในบ้านในปราสาทกลางป่าไง
อ๋อโอเคเออจำไว้แล้ว ไกอุ้ยได้ beacon มาอีกแล้วสามอันแล้วนะเนี่ย
ขอหน่อยดิขอหน่อยนะ
อ่ะให้ให้นี่เอาไปเอาไป <laughs> สามอันเลย
อุ้ยขอให้มึงเวอขอให้มึงเผลอวางทีเยอะ
ไม่เผลอวางอุ้ย เฮ้ย ตีมาดิตีมาดิลองตีมาเป็นไง รองเท้าโคตรดีอ่ะอุ้ย
ใครตีใครตีก่อนก็แพ้แค่นั้นแหละกูก็ไม่ตี
ไม่แน่ ไม่แน่ อะไรอ่ะ for all your อ่านไม่ออกโอ้โห Wither อีกแล้วไอตัวพังแมป
กู
เป็นไงปิดอ่ะ
กูก็พูดไปแบบ
เผลอวางมีคนที่ผายแล้วกู
กูก็พูดไปเป็นแบบว่าขอให้มึงวางทีเถอะพอครั้งก่อนกูก็วาง
เรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยไม่นะ
ต้องเรียกผมว่า kyoyakunch นักทำนายแฮชแท็ก kyoyakunch นักทำนาย
โอ้ยตกใจโอ้โหจะมา lucky block แล้วลืมเปลี่ยนมือโอเคโอเคมาเอ้ยอือมึงยังสู้มันระเบิดกูอีกมาต่อไปอันนี้กล่องบวกแปดสิบนะโอ้โห
หมดแล้วนะ
เออหมดแล้วเหรอ
อืม
พูดจริงวะเนี่ย
เออ
หมดเร็วจัง
มันเหลือกี่กล่อง
เหลือสิบแปดกล่อง เฮ้ย
ถามจริง
จริงอยู่ไหนเนี่ยไม่นะเฮ้ย
มึงช้าจังอ่ะดูดูดิ
แป๊บหนึ่ง เฮ้ย
เนี่ยพอกูเกมหมดอีกแล้วมันก็มันก็แบบเด็กก็คิดว่ากูเสกของแล้วมันมีอะไรเสกปะวะ
อ้ายไม่มีไม่มีเสกไม่ได้นะครับ
เออ เออ
เฮ้ย
อย่ามึงอย่ามาจับผิดผมอีกนะ
เฮ้ย diamond อะไรอะดา damage สี่สิบโอ้ยความคมสองร้อยกูอยู่ไหน
หืม บอกดิ อันนี้ทำทำ
เสี่ยงโชค
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้
ขอเพชร นี่ไงเพชรโอเคกูบวกบทกูบวกบทสิบเอ็ดกล่องนี่แหละ
ไม่ได้ เออกูจะรอดูยังไงก็ไม่ได้ขอให้แม่งบั๊กขอให้เปิดไม่ได้เลย
<laughs> โอเคมาสิบเอ็ดอันนี้กล่องบวกร้อยบวกนะ ธนู damage ยี่สิบเจ็ด beacon beacon ไฟเช็ค
อันนี้ไปไปคาร้อยฮะ
โอ้ อยู่ไหนเนี่ยไม่นะ เฮ้ย เอาจริง
เฮ้ยเนี่ยเบคอนนะพี่เวีย
ไม่ใช่บีคอนไม่ใช่เบคอน beacon เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงได้อะไร
จะจะบอกว่านี้ damage ห้าร้อย
เดี๋ยวนี้
จริง โอเคหมดแล้วอันนี้ damage โอ้ยกากากันนะได้เดี๋ยว damage ห้าร้อยได้ดีกว่านะ diamond soft <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ไปแจกของแล้วก็สู้กับบอสปลาแมนอะไรแมนสักอย่างดีกว่าเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้พนักพวกเรา
อุ้ย
อ้าวมันมาได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะตายจะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยมันมาได้ไงเดี๋ยว ก็ที่เห็นปลาบินได้ไม่ใช่นะผมอยากแบบมิติใหม่ไงปลาบินได้โอเคมา
ไฟฟรีดไฟฟรีด
ใช่ใช่โอเคนะตอนนี้พวกเราก็แจกของเสร็จแล้วผมไปสู้กับปลาแล้วนะครับ
เอ้ยตรงตรงนั้นคืออะไรอะทีมันคืออะไรกันนะ
ฮะ อ๋อมันคือที่เราถ่ายรูปกันไงโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่ามาครับนี่ของผมก็เป็นนี่นะ lucky potion จัดไปโอเคหมดแล้วพร้อมแล้วพร้อมยัง
เกมกูได้ กูได้ด้วย
โอเคไปลุยไปลุยเลยครับโอ้โหฝนตกอีกแสดงว่าอย่างนี้
ไป ไปสิ
ลางไม่ดีแน่เลย
ไหนวะกูเห็นปลากูเห็นปลาเลย
มา ไอปลาอะไรเนี่ยแมนดารินโอเคโอ้โห
แม่ยา
โอ้โหตีแล้วหัวใจแบบเยอะมากอุ้ย ยังไงยังไงอุ้ย
ทำไมมึงทำไมมึงทำไมหัวใจมึงเยอะจังวะ
ฮะหัวใจอะไรเยอะ
damage เยอะไม่ใช่หัวใจเยอะหรอ
ไม่รู้ว่ะ <laughs> โอ้ยโอ้โหแล้วปลาแบบบิน slow มากเลยดูดิ
อ่าแล้วเดี๋ยวทำไมตีกูตีไม่เข้าเลยมึงห้าเรา
ไม่รู้ว่าดูดิปลาบิน slow มากเลยจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหลูกธนูก็ไม่มีมาโอ้โหแล้วเลือดแบบลดอย่างช้าดูดิเลือดมันเยอะมากเลยอะปลาแมนดารินเนี่ยแล้วประเด็นคือเราบินไม่ได้อะ
โอ้เกม อ่ะ เออ อุ้ย ก็มึงปรับ ก็ก็มึงปรับไปเยอะเลย
โอ้โหยังไงครับทุกคนแล้วคือประเด็นมันบินลงมาช้ามากเลยเนี่ย โอเคผมไม่ไหวแล้วผมจะทำให้มันเดินได้นะครับมาสักครู่หยุดก่อนหยุดก่อน
ว้ายเดี๋ยว
อ่ะโอเคมาทุกคนพร้อมแล้วลุยเลยมา
เราคือเราคือพวกกันจะตีมัน
ปลาแมนดารินเอ้าไม่เห็นจู่โจมเลยอ่ะเอ้า
อุ้ย เอ้า มันอยู่บนพื้นแล้วไม่ได้เปล่าวะ
อะไรเนี่ยหรือว่าเราไปบอกให้มันอยู่นิ่งวะไม่รู้อ่ะอ่ะตีนไปแล้วกัน
ไอ้โกงว่ะ
<laughs> เมื่อกี้มันตีเราไปแล้วเฮ้ยปลาเมื่อกี้จะทำอะไรเลยเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออแล้วทำไมหัวใจมึงเยอะจังวะ
โอ้โหแล้วคือแบบหัวใจเออนั่นแหละ damage ห้าร้อยไงเออ
อย่า
นี่แหละ ยังไงยังไงไม่ตีดีไม่ตีดีเฮ้ยไหนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ขี้โกง
อ่ะตีไหมเนี่ยเออไม่ตีว่ะอ้าวจมดินไปแล้ว
มึง ลองให้มันอยู่ในน้ำที่เกี่ยวรู้ป่ะ
เออเอออ่ะเฮ้ยตีเฮ้ยมันตีมันอยู่นานแล้วมันตีแรงมากเฮ้ย
ตามสู่ความสมจริงเลยว่ะ
ไปเปิดน้ำทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ยแรงอ่ะจะตายแล้ว
ให้มันได้สู้บ้าง
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันก็ตีแล้วนี่เนี่ยเนี่ยมันอยู่บนบกมันก็ตี
อะไรวะ
นี่นี่ เออ
ปกติแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ตั้งนานไม่ตีวะ
เออ เรียบร้อยชนะแล้วครับมาต่อไปเป็นศึกของเราไม่ต้องลีลาครับเริ่มเลยมาเริ่มเลย
มาขอหนักๆขอทีเดียว
เริ่มแล้ว เออเริ่มแล้วมาเย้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  อือหือทำเป็นยืนนิ่งทำเป็นยืนนิ่งคิดว่าเปรี้ยวอ่ะคิดว่าเปรี้ยวเย้เอ้าชนะเฉยเย้ โอเค
เฮ้ยมันไปได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหบอยกากอ่ะ
ตอนแรกผมอ่ะจะให้มันตีผมเว้ยจะให้มันตีแบบเกาะสะท้อนผมตายเลยโอ้จบเลย
อ้าวอ๋อตอนนั้นก่อนสะท้อนแรงไงตอนนี้แบบไม่สะท้อนแล้วเพราะ damage ห้าร้อยของเรายังไงล่ะ
บ้าเอ้ยเป็นไปได้ยังไงกันนะ
โอเคครับก็คลิปนี้นะผมก็ชนะบอยไปแล้วก็สู้กับปลาชนะไปนะครับอะไร
เดี๋ยวที กูบักเกาะ diamond ไม่เต็ม
บั๊กอะไร ไม่เต็มยังไง
ก็คือมันไม่เต็มหรอกแต่กูใส่ diamond ครบเซตอะ
งูไม่เข้าใจ
ก็คือกูใส่ diamond ครบเซตแต่ว่ามันมันไม่เต็มหลอดอะไม่คือมันก็คือเกาะกูไม่เต็มอะกูขาดสามช่อง
อ๋อหมายอ๋อหมายถึงก่อไม่เต็มอ๋อ
เออมึงก็ไม่มึงไม่เต็มปะ
เต็มเต็มนะ เต็มแล้วขึ้นสีฟ้าด้วย
ของกูแม่งบั๊กก็ว่าเป็นกูบาง
เออนั่นแหละไม่รู้เหมือนกันโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เราสองให้ผมแล้วก็สอนชอบอะไรใช่เหมือนเดิมเนาะโอเคนะครับไปเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย